สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MVK Channel นะคะ นี่ก็เป็นขบวนการเดินขบวนกีฬาสีของโรงเรียนมารีวิทยากบินทร์บุรีนะคะ
อันนี้สีอะไรลูก สีฟ้านะคะโอ้นี่สีแดงนะคะ สีแดงสวยมาก ยิ้มยิ้มยิ้มเหนื่อยแล้วครูอันนี้ก็ขบวนสี เฮ้ยแตงโมใช่ไหมโอ้ยแตงโมคุณหนึ่งเกือบจำไม่ได้นี่ขบวนสีเหลืองรีไซเคิลสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็คือวงโยธวาทิตของโรงเรียนนะคะ วันนี้เสื้อวงโยสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นธงโรงเรียนนะคะธงรวมนะคะ อ้าวสวัสดีครับ อันนี้ธงขบวนสีนะคะนำด้วยขบวนสีเขียว
สีม่วง
สีฟ้า แล้วก็ตามด้วยสีแดง สีแดงยิ้มยิ้ม สวยมาก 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 ไปดูในคลิปนะ เดี๋ยวจะเอาลงเย็นนี้เลย อันนี้ก็ตามด้วยสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยขบวนธงสีเหลือง เหนื่อยไหมคะ สู้ๆสู้ๆแล้วก็ตามด้วยป้าย มาลี มาลีเกมครั้งที่ 25 นะคะ แล้วก็ตามด้วยถ้วยรางวัลใช่ไหมคนเชิญถ้วยรางวัลสวยมากนะคะ แต่ละสีนี่เชิญถ้วยรางวัลได้ คนเชิญถ้วยรางวัลสีฟ้าสดใส สีแดงก็สวยใช่เล่นนะเนี่ยโอ้โหอวตารก็มานะคะ ทุกคนนี่สีเหลืองสวยมาก ต่อไปเป็นขบวนของแต่ละสีนะคะ ก็คือสีเขียวนำด้วยขบวนสีเขียว เดี๋ยวดูก่อนคนถือป้ายสีเขียวใคร พี่นุกนี่ใช่ไหม โอ้พี่นุกสวยมากทุกคน โอ้พี่นุกสวยมาก พี่นุกม.6/3นะคะ สวยมาก ตามด้วยพี่ อันนี้มังกรหรือบวร มังกรนะคะ พี่มังกร6/1อันนี้พี่อะไรเอ่ย พี่มุกนะคะ สวยมาก แล้วก็ตามด้วยพี่ ไอนะคะ พี่ไอถือป้าย โอ้โห พี่เกตไม่ต้องบอกใช่ไหมเนี่ยหล่ออยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ตามด้วยธง เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกธงอะไรนะอันเนี้ยเป็นธงที่ คณะสีดีเด่นใช่ไหมสีเขียวได้เหรอ โอ้ สีเขียวเขาได้อัญเชิญธงคณะสีดีเด่นนะทุกคนแสดงว่ามันเป็นจากว้าวพี่นาสุดหล่อของเรานะคะนี่ขบวนดรัมเมเยอร์ของสีเขียวนะคะนี่ขบวน leader นี่พี่คนถือป้ายสวยมากนะคะ leader ยิ้ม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  โอเค เชียร์ลีดเดอร์สีเขียวเลิศมากนะทุกคน สวยมาก สบายอ่ะพี่ไอ้น้ำพี่ไอ้น้ำสวยมากนะทุกคนพี่ไอ้น้ำโบกมือให้กล้องด้วย พี่ไอ้น้ำสวยมากวันนี้โอ้โห ตามด้วยป้ายธีมแฮร์รี่พอตเตอร์พี่อะไรเอ่ย พี่เกมเหรอ พี่แก้มนะคะพี่แก้มสวยมาก อ้าว อ้าวแฮร์รี่พอตเตอร์นี่กับใครบ้างเนี่ย ไม่ใคร อ้าวท่านอะไรเนี่ยดูเราดูนานมากแล้วนะทุกคนแฮร์รี่พอตเตอร์มาด้วยบ้านใช่ไหมคะเนี่ยบ้านแต่ละบ้านใช่ไหมบ้านที่บ้านอะไรอันเนี้ยเขาชื่อบ้านอะไร อะไรนะลูกนะ ซิดอะไรเนี่ยแหละอะไรเนี่ยลิ้นลิ้นเนี่ยร้านทุกคนดูป้ายดูป้าย แล้วก็ตามด้วยขบวน ฮอกวอตส์ School พี่อะไรนะ
ปลื้มครับ
พี่ปื้มนะพี่ปื้มหล่อมากวันนี้แล้วก็ตามด้วย9434คืออะไรลูกใบหวยเหรอ
ใช่ค่ะใบหวย
ใบหวยใบหวยโอเคโอเคสวยมากนะคะขบวนนี้แล้วก็ตามด้วย เด็กนักเรียนจากฮอกวอตส์ School ใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ไหมโอเคสวยมาก
โรงเรียนขอบตาดำครับ
โรงเรียนค่ะโอเค อ๋อ morning โบกมือให้ช่องหน่อยเร็ว
ไปดูนะครู
เดี๋ยวไปดูนะนี้สีเขียวนะคะขบวนสีเขียวก็สิ้นสุดที่นักเรียนจากฮอกวอตส์ School ใช่ไหมหอได้ปะเนี่ยเดินทำไมก่อนทำไมไม่ขี่ไม้กวาด แบบบินทั่วเลยนะ โอเคคณะสีเขียวก็จบไปแล้วเราก็จะตามด้วยเดี๋ยว คณะสีม่วงนะคะดูคนถือป้ายสีม่วงก่อนพี่เข้าฟ่างกับพี่หยกใช่ไหม เอ้ยพี่ต้นข้าวกับพี่หยกนะคะต้องมีคนถือกระโปรงเนี่ยนะคะและตามด้วยพี่โชกุนสุดหล่อนะคะแล้วก็ขบวนอะไรนะอะไรคนสวยพี่ปิ่นคนสวยนะคะโอ้โหคทากรหล่อมากอ่ะสีเนี้ยมังกรยิ้มกล้องหน่อยเร็ว แล้วก็ตามด้วยพี่คนสวยนะคะถือคณะผู้นำเชียร์นะคะน้องสุดสวยนะคะ อ้าวหนูใส่ชุดสวยด้วยเหรอพันว่าโบกมือให้กล้องเร็วอะไรจะหลุดเหรอ อะไรเหรอนะเนี่ยสวยเลิศมากนะคะทุกคนคณะสีม่วงเชียร์ลีดเดอร์สีม่วงสวยสุดๆนะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยมากไม่ใช่สวยอย่างเดียวมารยาทงามด้วยเดี๋ยวก่อนพี่ปลายฟ้า ทุกคนเราเด็กๆแต่งหน้าครูจำไม่ได้พี่ปูวา โอ้ยสวยมาก เอาไงอะป๊อกเก้าสองเด้งเลยดีไหมอ๋อไม่ใช่แล้วใช่ไหม แล้วก็ตามด้วยหนูน้อยในขบวนโบกมือให้กล้องหน่อย คณะสีม่วงก็จบด้วย ขบวนแฟนซีนะคะสุดท้าย เงียบมากเด็กๆไม่กล้าพูดเลยนะทุกคนกลัวโดนหักคะแนนนะ เฮ้ยมีหน้ากากด้วยนะมีเดอะแมสด้วยนะทุกคน ขบวนสีม่วง ผ่านไป เราจำไม่ได้เลยเด็กใส่ทั้งแมสใส่ทั้งหน้ากากไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร ใช่ไหม หน้ากากเขาเท่ดีแล้วเนี่ยโอเค bye bye คณะสีม่วงนะคะ ตอนนี้นะคะขบวนกีฬาสีของสีฟ้านะคะกำลังเดินผ่านหน้าโรงเรียนนะคะ หุยจำไม่ได้พี่มิวนะคะพี่มิวถือป้ายสีฟ้าพี่มิวยิ้มสวยๆ พี่มิวสวยมากตามด้วยพี่กัตนะคะพี่กัตหล่อมากวันนี้ จำชื่อน้องไม่ได้ น้องถือป้ายนักบุญใช่ไหมครับเขาหล่อมากแล้วตามด้วยคทากรนะคะเดี๋ยวก่อนเราต้องนึกชื่อหน้าเด็กก่อนจำชื่อเด็กไม่ได้คทากรไม้หนึ่งสวยมากนะทุกคนชื่อน้องอะไรเอ่ย น้องพลอยใสมอะไรลูกม.3 พลอยใสสวยมากนะคะ แล้วก็คทากรสุดหล่อสองคนนะคะมอะไรครับชื่ออะไรครับ
ม.5 ครับ ชื่อเซฟครับ
น้องเซฟกับ
ม.3 ครับชื่อกัส
การหูหล่อมากนะทุกคน แล้วก็ตามด้วยผู้นำเชียร์พี่อะไรคะ
พี่ปันค่ะ
พี่ปันนะคะ แล้วก็ตามด้วยชีลีดเดอร์อ้าวยูมินสวยมากวันนี้ โอเค แล้วก็ตามด้วยตำนานหมู่เกาะแห่งท้องทะเล เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
อะไรคนหนึ่ง
เราไม่ได้เห็นหน้าแมสนานๆนะเนี่ยพี่เดี๋ยวก่อนพี่อะไรนะ พี่โบกี้กับพี่ครีมพี่ครีมเดินไวๆสิ จะได้เสมอกัน แล้วก็ตามด้วยอะไรนะชื่ออ่านว่าอะไร ขบวนอะไรอันนี้ขบวนอะไรเนี้ย ขบวนอะไรนะ
ชนเผ่าอะไรไม่รู้
อ๋อชนเผ่าอะไรไม่รู้แล้วก็การผจญภัยของ โมอาน่านะคะ ข้างบนคือชนเผ่าอะไรอ่ะอุ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขึ้นมาใช่ไหมเมื่อกี้ขึ้นมาใช่ไหมครับโอเคเลยสะดุดนิดนึงนะคะเมื่อกี้คลื่นลูกใหญ่มากเลยนะทุกคนเห็นไหมแล้วก็ตามด้วยกลุ่มอะไรครับเนี่ยปลาดาวเหรอ หรือปลาหมึก อ๋อโอ้โหแมงกะพรุนแมงกะพรุนน่ารักมากนะคะสดใสมาก โอเคแมงกะพรุนมีเล่นกล้องด้วยนะคะโอ้แหวดได้บายโบกมือแล้วก็ตามด้วยขบวนอะไรเนี่ยผองเพื่อนใต้ท้องทะเลพี่อะไรคะพี่อะไรคะ พี่นินา สวยมากแล้วก็มีหมู่ท้องใต้ท้องทะเลนะคะ หมูปลาใช่ไหมลูก สวัสดีครับสวยมากสวยมากขบวนสีฟ้าก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตามด้วยวงโยเล็กของเราอีกหนึ่งวงด้วยคณะสีแดงนะคะ ตามด้วยพี่หยกนะทุกคนพี่หยกสวยมากวันนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยพี่ภูมินใช่ไหม ภูลินโอเคแล้วก็พี่ พินแล้วก็พี่โซมินะคะสวยมากอุ้ยทุกคนดูชุดดรัมเมเยอร์ของสีแดงนะคะ แบบโอ้โห เนื้อหนังมังสานะคนแก่น้ำลายหกกันแล้วเนี่ยการนี้ ตามด้วยพี่ขวัญนะคะ สวยมากแล้วก็ชุดลีดเล็กน่ารักมากเดี๋ยวทุกคนดิทิ้งช่วงบ้างดิ ไอ้พวกนี้มันรีบเดินให้ถึงไวๆบ่อนร้อนแล้วบ่ ทิ้งช่วงนิดนึงลูก แล้วก็ เป็นธีมของแบบว่าเป็นเมืองโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเมืองสมัย ขอมอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยพูดถึงคอนเซปต์มา สีทลาวดีทละวาละวดี อันนี้ก็เป็นกลุ่ม สุดท้ายแล้ว ขบวนสุดท้ายของสีแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยขึ้นเสลี่ยงตอนเข้านู่นใช่ไหม อันนี้ก็กลุ่มเสลี่ยงนะคะก็คืออันนี้เป็นแบบว่า เจ้านะเจ้าในเมืองต้องนั่งเสลี่ยงนะคะแต่ตอนนี้เดินไปก่อนสงสารคนแบกเสลี่ยงใช่ไหม โอเคนี่ก็คือคณะสีแดงนะทุกคนสวยงามมาก ต่อไปเป็นขบวนของสีน้ำเงินนะคะพี่คิมมาในธีมอะไรลูก อวตารนะคะพี่ทีมพี่คิมอะไรนะพี่อะไรนะพี่ฟิล์มเชิญเลยไปเลยลูก พี่ฟิล์มเป็นคนถือป้ายอวตารนะคะสวยมากพี่ฟิล์มวันนี้ชุดพี่ฟิล์มสวยมากทุกคนแพนให้ดูตั้งแต่แบบโอ้โห ชุดสวยมากนะคะตามด้วยพี่แบงค์สุดหล่อพี่แบงค์ยิ้มให้กล้องหน่อยก่อนนะพี่แบงค์สุดหล่อแล้วก็พี่อะไรนะ เฮ้ยแกจะเดินไวสิคุณจำไม่ได้ แล้วก็ตามด้วยคทากรสีน้ำเงินใช่ไหมน้ำเงินนะคะสวยมากนะทุกคน อุ้ยหล่อมากอะยิ้มยิ้มยิ้มให้กล้องหน่อยเร็วๆอุ้ยพี่จิรัตน์ทำไมหนูสวยอย่างนี้วันนี้ แล้วก็ เชียร์ลีดเดอร์อวตารนะทุกคนวันนี้อวตารบุกโลกเราเลยนะคะ โอ้โหทุกคน สุดยอดอ่ะสีน้ำเงินสวยมากแล้วเราอ่ะเชียร์เขาด้วยนะเพราะว่าเขาซ้อมลีดได้แบบพร้อมเพียง แล้วก็คือกษัตริย์ของอันนี้เราเป็น ต้องยกลูกต้องยก มันจะโดนนิดนึง คุณหนึ่งจำไม่ได้ใคร น้ำเพชรกับ ใครนะ น้องกันนะคะเป็นกษัตริย์ของอวตารนะคะนี่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยและข้างหลังนี่ใครยกลูกยก โอ้โหทีมเขาสุดยอดนะทุกคนอวตารเขาวันนี้เขากะมาเอาขบวนโดยเฉพาะเลยใช่ไหมเนี่ย ใครอะรู้แต่ว่าหล่อแต่ไม่รู้ว่าใคร เด็กๆแต่งหน้าจำไม่ได้เลยนะทุกคนอวตารบุกโลกเหรอวันนี้ อวตารบุกมาลีเหรอครับ เป็นยังไงมาเป็นยังไงท่านอวตารเราคุยภาษาเดียวกันรู้เรื่องใช่ป่ะ อะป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 ะดุยปะดุบูปะปะปะ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
งานไม่ใหญ่ใช่ไหมเนี่ยสีน้ำเงิน งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานไม่ใหญ่แน่นะสีน้ำเงิน ไม่ใช่ใช่ไหมสีน้ำเงินเราแบบอลังการมาก ต่อไปก็เป็นขบวนสีเหลืองนะคะป้ายสีเหลืองยิ่งใหญ่มากอะทุกคน คุณเหน่งทำมาตั้งแต่ปิดเทอมอะป้ายเนี้ยนะคะพี่ฟอนกับพี่นิวตันนะคะโหวันนี้พี่ฟอนสวยมากนะคะมาในธีมแบบ นางฟ้าเลยนะคะแล้วก็ตามด้วยอะไรนะลืมชื่อคนถือธง แล้วก็พี่อะไรเอ่ยนักบุญเปาโล พี่ไต้ฝุ่น ญี่ปุ่น โอเคไอ้พวกนี้มันก็หัวเราะครูแล้วก็ตามด้วย อย่าเดินไวสิ อัดคลิปไม่ทัน พี่ที่ถือป้ายเชียร์ลีดเดอร์ชื่ออะไรคะ พี่แนนนะคะวันนี้พี่แนนสวยมากนะคะพี่แนนเป็นคนนำทีมเชียร์ลีดเดอร์นะคะ นี่เชียร์ลีดเดอร์สีเหลืองนะคะสวยมาก เหนื่อยแล้วใช่ไหมลูกเหนื่อยแล้วใช่ไหม เขาเขียนอะไรที่หน้าก่อน มันมีอะไรอ่ะทุกคนเฮ้ยเราเพิ่งเห็นหน้าเด็ก อิมคุณหนึ่งจำอิมไม่ได้วันนี้อิมสวยมาก ใช่ไหมใช่อิมไหมใช่ไหมโหคุณหนึ่งเห็นไหมคุณหนึ่ง แล้วก็ตามอ๋อคุณหนึ่งรู้แล้วสีเหลืองมาในธีมเทพเจ้าใช่ไหมโอ้ยอันนี้พี่ พรพิรุณทิพย์อะชื่ออะไรนะ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อพี่นายนะคะพี่นายถือป้ายขบวนโอ้ยพี่บอสหล่อมากแล้วเขามาในรถ ใหญ่กว่านี้มีอีกไหมเนี่ยคันนี้เขารถแห่เลยนะอันนี้พี่บอสเป็นเทพเจ้าอะไร
สุดครับ
ซูดนะคะพี่บอสเทพเจ้าซูดแล้วก็ตามด้วยนางฟ้านะคะข้างหลังอันนี้เทพเจ้าอะไรครับอพอลโลนะครับหล่อมากเฮ้ยพี่หนึ่งนี่หว่าใช่ไหมโอเคพี่หนึ่งหล่อมาก แล้วก็ตามด้วย ว้าวพี่อินแบบมีการเป่าขลุ่ยด้วยนะคะอันนี้เทพเจ้าอะไรครับ หมายอ้าวออกัสเป็นเทพเจ้าเขาเหมือนกันเหรอ <laughs> แล้วก็ตามด้วยเทพเจ้าอะไรครับ ทีมนี้ ชื่ออะไรอ้าวคนถือไปอันนี้หล่อมากหน้าคุ้นๆอ่ะคนนี้เอาหล่อมากนะวันนี้ทุกคนแบบ สวัสดีค่ะอะไรเนี่ยอาโพไดเหรออันนี้เทพเจ้าเฮ้ยเทพเจ้าใส่แว่นด้วยไม่ธรรมดาทุกคนอะไรนะเดี๋ยวกันพี่ฟองใช่ไหม
ลูกออส
อ๋อพี่ลูกออสโอ้โหยคือ เป็นธรรมดานะเราจำเด็กไม่ได้เพราะวันนี้เด็กสวยมากนะคะอันนี้เทพเจ้าอะไรครับจูปิเตอร์เหรอ อุ้ยหล่อมากอันนี้พี่อะไรเอ่ย พี่อะไรต้องบอกกล้องหน่อย
พี่เตยค่ะ
พี่เตยค่ะพี่เตยสวยมากกินได้ไหมผลไม้ในนี้
กินได้ก็ดีนะครับ
กินได้ก็ดีอ่ะเอามันเป็นของโมเดลเหรอ
กินได้อันนี้
เอากินได้ใช่ไหมครับลูกอันนี้เทพเจ้าผลไม้เหรออโพไดเขาเป็นเทพเจ้าผลไม้เหรอ เหรออ้าวพี่ปัดนี่หว่าใช่ไหม พี่ปัดเดี๋ยวลืมเอามาแบ่งกันด้วยนะเข้าใจไหมเข้าใจไหม ขบวนสีเหลือง
ได้ออกคลิปแล้ว
ขบวนสีเหลืองขบวนสุดท้ายแล้วเหรอ
ครับผม
อ๋อขบวนสีเหลืองปิดท้ายได้อย่างสวยงามมากนะคะขบวนของเทพเจ้านะคะ เหนื่อยไหมลูก
เนี่ย
เหนื่อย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 
เพื่อนนะครับ
หา
เพื่อนนะครับเนี่ย
อะไรนะ
เพื่อนนะครับเนี่ย
อะไรนะ
เพื่อนครับเนี่ย
ถือให้เพื่อนอ่ะแล้วทำไมตอนแรกไม่ใช่ตัวเราเหรอ
ก็อันนี้ไปแล้วครับ
ฮะ
ข้าอะไรมอบไปแล้ว
อ๋อเขามอบให้ก่อนก่อน อ่ะโอเคโอเคเฮ้ยเนี่ยคุณหนึ่งว่าเนี่ยเอาไปให้กรรมการได้เลยแบบอัดฉีดใต้โต๊ะ ใช่ไหม แล้วก็ตามด้วยกลุ่มนางฟ้าใช่ไหม ทีมนี้เป็นทีมของเทพเจ้าใช่ไหมพวกเราก็ต้องเป็นนางฟ้าใช่ไหมลูก อะไรนะ ทรงพระเจริญอะไรของมันวะมันเล่นอะไรก่อนเนี่ยไอซีเนี่ย เหนื่อยไหมครับ โอ้ที่สุดแล้วจบด้วย แม่สีนะคะคุณครูในสีเหลืองนะคะ คลิปนี้ก็เป็นขบวนพาเหรดที่กำลังจะเดินเข้าโรงเรียนนะคะแต่เราอ่ะ จะส่งผลไม้ใช่ไหมนี่ผลไม้เขาบอกว่าเขาให้กรรมการไปแล้วตะกร้าหนึ่งเขาบอกว่ามี
นี่ไงสองตะกร้าเลยให้พี่อ้อมกับพี่อ๋ำ
ใช่ไหม อ๋อพี่อามได้แล้ว
แก นี่ไง
อ๋อมีอัดฉีดกรรมการนะทุกคนสีเหลืองนี่เขาไม่ธรรมดานะเขามีการวางแผนเดี๋ยวเราตามสีเหลืองเข้าสนามด้วยดีกว่า โอเคเดี๋ยวไปดักพวกเราตรงนู้นแล้วกัน ขบวนเดินเข้าโรงเรียนก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ MVK Channel ด้วยบ๊ายบาย